เพื่อนๆคะ วันนี้ป้าศรีจะมาขุดหัวข่าอ่อนค่ะ เอาไปทำกับข้าวนะ นี่มาที่ต้นข่าแล้วค่ะ มาที่กอข่า ทีนี้ว่ามันมีหลายกออยู่ ก็จะเลือกเอากอนี้ เอากอนี้ค่ะ ข่าเขาเรียกเป็นกอเนาะ เมื่อวานนี้มาตัด เมื่อวานนี้มาตัดข่าไปใส่ต้มยำ แต่วันนี้จะเอาไปต้มกินกับน้ำพริกนะ เอาแต่ข่าอ่อนค่ะ เอาแต่หัวอ่อนๆ ก็จะหาดูว่าอันไหนมันอ่อน ต้นไหนอ่อนเนี่ยแหละ จะดูนี่ ต้นนี้ ต้นนี้อ่อน ต้นนี้ก็แก่แล้ว จะหาดูค่ะ เนี่ย ข่าอ่อน เอาแต่ข่าอ่อนค่ะ อ่า ก็มาดูว่าป้าศรีจะ เอ่อ ว่าป้าศรีจะเอาหัวข่าอ่อนออกมาแบบไหน วิธีเอาข่าอ่อนออกของป้าศรีเนี่ยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวป้าศรีจะยืดขาตั้งกล้องขึ้นให้สูงหน่อย นี่นะคะ นี่ป้าศรีจะเอาอันนี้ค่ะ เอาข่าอ่อนอันนี้ ต้นนี้ ต้นนี้นะ ก็จะตั้งเอาไว้ ตั้งตรงไหนเนาะ นี่ค่ะ ใช้มีดค่ะเพื่อนๆ ใช้มีดตัดเอา แงะแงะ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่อันนึง เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนอ้าว มีคนมาตัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หัวขาเน่าพอดี ก็เอาอันใหม่ค่ะ อันนี้ป้าศรีก็จะขุดเอา นี่ค่ะ ขุดหัวขา ใช้มีดขุดเอาค่ะเพื่อนๆ ไม่มีจอบ ก็จะใช้มีดขุด พอมองเห็นขาว่ามันงอกออกมาจากตรงไหนก็ใช้มีดงัดเลย นี่ป้าศรีไม่มี ไม่มีเสียม ไม่มีจอบขุดก็เอามีดมา เอามีดมาขุด แต่ว่าข่าหัวนี้มันอยู่ลึกมากเลย ก็เลยช้าหน่อยนะเพื่อนๆ เอาหัก นี่ได้มาแล้ว นี่ค่ะ ได้ข่าอ่อนมาละ พอดีอันนี้มันหัก เราไปเอาอันใหม่ค่ะ เอาอันใหม่ ก็จะเอาอันนี้เนาะ นี่อันถัดมาเนี่ย ขุดยากนิดนึงค่ะเพื่อนๆ อืม ได้แล้วค่ะ นี่ ขุดข่าอ่อนค่ะ ขุดข่าอ่อน เอาไปทำกับข้าว ไม่มีเสียมค่ะ มีมีดอันเล็กนิดเดียว ไม่มีจอบ ไม่มีเสียม ไม่มีอะไรจะขุด เลยเอามีดมาขุด เอาไปทำกับข้าวค่ะ อุ้ย นี่ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ได้หลายหัวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า น่าจะพอแล้วเนาะ พอแล้วล่ะ ได้เยอะแล้ว ได้ ได้ข่ามาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย หัวอ่อน อ่อนๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ได้มาประมาณนี้ เอามาทำกับข้าว เดี๋ยวป้าศรีจะล้างค่ะ ล้างข่า นี่ จะล้างหัวข่านะคะ นี่หัวขาวๆอวบๆทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ หัวขาวๆอวบๆ ฟ้าร้องหึมๆแล้วฝนจะตกแล้วมั้งเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ หัวขาวๆ สวยๆ น่ากิน ล้างให้สะอาด เนี่ย หัวขาวๆล้างแล้วสะอาด น่ากินมาก เอามาต้ม ต้มกินกับน้ำพริก นี่ค่ะ หัวขาวๆสวยๆ น่ากินจังเลย นี่หัวขาวๆล้างล้างล้าง เนี่ย ล้างล้างล้างแล้วก็สะอาด นี่เพื่อนๆจ้ะ สวยไหม ข่าที่ป้าศรีไปขุดมาเมื่อกี้นี้ สวยงามมาก ล้างสะอาดแล้วขาวค่ะ เป็นข่าอ่อนเนาะ เป็นข่าอ่อนเราเอาไปทำกับข้าว นี่ค่ะ เป็นข่าอ่อน ล้างแล้วสวย ล้างแล้วสะอาด สะอาดตา นี่ค่ะ ต้องหันกล้องมาทางนี้เนาะ มันจะมองเห็น นั่งก่อน นี่ ข่าที่ป้าศรีไปขุดมาเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ ล้างเสร็จแล้วขาวสะอาด น่ากินอวบๆนี่อวบๆ แล้วเดี๋ยวป้าศรีจะเอาไปต้ม ต้มแล้วก็เอามาจิ้มกับน้ำพริก อร่อยค่ะ ข่าอ่อนต้มแล้วเอามาจิ้มกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมาก นะคะ อยู่ตามบ้านนอกเขาก็แบบนี้แหละค่ะ มีของกินแบบบ่ต้องซื้อค่ะ อันนี้ก็ไปขุดข่าอ่อน มาเอามาต้ม ต้มกินกับน้ำพริก แต่วันนี้ป้าศรีก็ว่าจะทำปลานึ่งเนาะ ทำปลานึ่ง ปลานิลนึ่ง อุ้ย ค่ะอ่อนนี่แกะออกมานี่อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่อนๆขาวๆอวบๆนี่ อ่อนๆขาวๆอวบๆ ก็ผ่าหน่อยเนาะ เพื่อที่จะได้สุกเร็ว ผ่าให้เขาสุกเร็วๆจะได้ไม่ต้องต้มนานนะคะ ขาวๆอวบๆเลย นี่ น่ากินค่ะ แล้วก็ผ่า ที่ผ่านี้ก็คือเขาจะได้สุกเร็วอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ไม่โอแก่ไปหน่อย อันนี้ดีกว่า ป้าศรีไม่เคยทำกับข้าวนะ แต่ว่าวันนี้ก็จะลองทำอะค่ะ ลองทำเพราะความอยากจะกิน คิดขึ้นมาได้แล้วมันก็อยากกินก็ต้องลองทำเนาะ อืม นี่ ผ่าผ่า ป้าศรีก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ เพื่อนๆคะป้าศรีก็แกะ ข่าเสร็จแล้วค่ะ นี่ได้เท่านี้ แกะแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปต้มเนาะ ต้ม กินกับน้ำพริก